เมื่อเราตั้งเป้าหมายในชีวิตแล้ว นอกเหนือจากการที่เราจะโฟกัสกับสิ่งที่เราต้องการ และสิ่งที่เรามุ่งหวัง บางคน หรือแม้กระทั่งเราก็ตาม เคยคิดอยู่เสมอว่าจริงๆแล้วชีวิตคนเราจะดีหรือว่าจะไม่ดี เราจะสำเร็จหรือไม่ขึ้นอยู่กับทัศนคติและมุมมองที่เรามีต่อจุดโฟกัสเป้าหมายของชีวิตเรานั้น ถ้าเรามีความคิดที่ดี มีมุมมองและพยายามที่จะคิดทุกอย่างในเชิงบวก เราก็จะค่อนข้างมั่นใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเจอล้วนแล้วแต่จะส่งเสริมให้เราได้พบกับสิ่งที่เราต้องการ ไปจนถึงจุดหมายและความสำเร็จที่เราวาดหวังไว้ แต่จริงๆแล้วเชื่อไหมคะ เรื่องของเรื่องแล้วมันไม่ใช่แค่ทัศนคติที่ดีอย่างเดียวค่ะ มันต้องการหลายๆอย่างประกอบกัน จริงๆแล้ว สุดท้ายแล้วการที่เราพยายามจะเอาชนะตัวเอง โดยที่ไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ไม่ได้สนใจว่าเป้าหมายที่เราวางไว้จะเป็นที่ต้องการหรือจะทำให้คนอื่นต้องรู้สึกเช่นเดียวกันกับเรา แต่จริงๆแล้ว มันต้องการมากกว่านั้น ปัจจัยที่จะส่งเสริมให้เราสามารถที่จะคงอยู่ในเส้นทางของการที่เราจะประสบความสำเร็จในชีวิต ล้วนแล้วแต่ต้องการปัจจัยที่จะเข้ามาตอบสนองหลายอย่าง ทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ ที่สำคัญก็คือบางครั้งเราอาจจะมองข้ามหลายๆอย่าง ซึ่งเราอาจจะไม่รู้ว่าบางเรื่องบางอย่าง สามารถที่จะพลิกชีวิตของเราได้ ทุกอย่างต้องพัฒนาไปพร้อมกันค่ะ ร่างกายต้องแข็งแรง จิตใจคุณต้องมั่นคง เข้มแข็ง และที่สำคัญก็คือว่าสภาพแวดล้อมและสิ่งที่คุณอยู่ เพื่อนที่คุณคุยด้วย หัวข้อเรื่องที่คุย และหลายๆอย่างที่จะหลอมรวมให้เราสามารถที่จะเป็นหนึ่งเดียวกัน และพาตัวเราเองไปสู่ความสำเร็จได้ ร่างกายคุณเป็นยังไง ไม่มีใครหรอกค่ะ ที่จะมานั่งมองเห็นความสำเร็จในชีวิตในขณะที่ร่างกายอ่อนแอ สารพัดโรค หรือคุณป่วยอยู่ในโรงพยาบาล ทุกอย่างจะดึงให้คุณเข้ามาและสนใจอยู่กับร่างกายตัวเองซึ่งไม่พร้อม เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะถามตัวเองหรือยัง เรามีสภาพร่างกายที่แข็งแรง สมบูรณ์ พร้อมที่จะเฉลิมฉลองในวันที่เราสำเร็จขนาดไหน ใช้เวลาในแต่ละวันอย่างน้อยวันละ 30 นาทีในการออกกำลังกาย อย่าลืมตรวจร่างกายตัวเองบ้างนะคะ อย่างน้อยปีละ1ครั้ง ที่บอกนี่ก็หมายความว่าเมื่อร่างกายคุณแข็งแรงแล้ว คุณจะสามารถที่จะทำอะไรได้หลายๆอย่างเท่าที่จิตใจคุณต้องการ ใจที่แข็งแรง ร่างกายที่แข็งแกร่ง ล้วนแล้วแต่เป็นส่วนผสมของกันและกันที่จะทำให้คุณสามารถจะยืนหยัดไปจนถึงวันที่คุณประสบความสำเร็จในชีวิตได้ สภาพแวดล้อมก็เช่นกัน รู้ไหมคะ สภาพแวดล้อมมีความสำคัญมากเลยค่ะ กับการที่จะสนับสนุนให้เรามีสิ่งแวดล้อมที่ดี ที่จะทำให้เราสามารถที่จะนึกคิดหรือทำงาน หรือปรับปรุงทุกอย่างทัศนวิสัยในการที่จะทำให้เรามีสภาพจิตใจและสภาพร่างกายที่พร้อมที่จะทำงาน ลองมองดูนะคะว่าสภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมรอบตัวคุณมีส่วนสนับสนุนแค่ไหน เช่น คนที่คุณอยู่ด้วย เพื่อนที่คุณคบ เรื่องที่คุณคุย หนังสือที่คุณอ่าน รายการทีวีที่คุณดู หรือสารพัดที่คุณคิดว่าเป็นเรื่องของการพักผ่อนหย่อนใจ หรือเป็นเรื่องของการใช้เวลาไปในแต่ละวัน ข่าวที่คุณเสพสำคัญมากๆนะคะ เพราะบางครั้งถ้าเราลืมไปเลยว่าในแต่ละวันเรามีเวลาในการทำงานไม่เท่าไหร่ คุณอาจจะเสียเวลาวันทั้งวันไปกับการจมไปกับสิ่งแวดล้อมที่ว่ามาทั้งหมด เพราะฉะนั้นคุณต้องจัดการเรื่องสิ่งแวดล้อมให้ดี เพราะนี่เป็นปัจจัยสำคัญอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ซึ่งบางครั้งเราอาจจะมองข้ามไป อีกเรื่องก็คือ สภาพของสิ่งที่คุณเจอณขณะนี้ มีส่วนที่จะทำให้คุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จหรือต้องการชัยชนะมากแค่ไหนในชีวิต เพราะว่าความคิดของเราค่ะ ถ้าเรามีคนที่พูดคุย มีคนให้คำปรึกษาเวลาที่คุณต้องการใครสักคน และที่สำคัญก็คือ มีคนที่รู้ในเรื่องที่คุณต้องการที่จะรู้ คล้ายๆกับห้องสมุดเคลื่อนที่แหละค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณคุยกับใครอยู่ และใครคนนั้นสามารถที่จะช่วยเหลือคุณได้ในเรื่องที่คุณต้องการ สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดล้วนเป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่งสำหรับการที่จะทำให้คุณก้าวไปสู่จุดหมายที่คุณต้องการ ที่สำคัญอีกเรื่องก็คือกำลังใจของตัวคุณเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นว่าสิ่งที่เราต้องการในชีวิต ความสำเร็จที่เรามองหา และเป้าหมายชีวิตที่เราวาดหวังไว้ คุณจะต้องไปจนถึงจุดนั้นด้วยแรงกาย แรงใจทุกอย่างที่คุณมี พละกำลังทั้งหมดร่วมกันกับกำลังใจที่คุณมี คุณต้องพยายามที่จะหาสิ่งแวดล้อมดีๆ หาหลายๆทางที่จะส่งเสริมให้คุณพยายามที่จะก้าวไปจนถึงจุดนั้นให้ได้ โดยที่จะไม่หวั่นไหวกับอุปสรรคที่คุณเจอแต่ละทาง เพราะฉะนั้นหากคุณต้องการให้ชีวิตคุณก้าวหน้าไปในแต่ละวันแต่ละครั้งแต่ละอย่าง ใช้ชีวิตกับการดูแลตัวเองทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และความคิด ถ้าวันหนึ่งเรายังไม่ชนะ ก็อย่าเพิ่งหยุดและอย่าเพิ่งยอมแพ้ ถ้าใครคนอื่นเขาไปสู่จุดหมายของเขาได้ เราก็เช่นกัน เราจะไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นว่าเรากับเขา เขาทำได้และเราเป็นยังไง คำตอบสำคัญที่สุดที่คุณจะต้องให้กับตัวเองนั่นคือ ทุกๆคนทำได้ เราก็ทำได้ และเราก็ต้องพยายามที่จะเตรียมตัวเตรียมใจของเราและทำในสิ่งที่เราต้องการให้ดีที่สุด ทัศนคติที่ดีอย่างเดียว ไม่พอจริงๆค่ะ โค้ช Enjoy Happy Station Podcast ขอบคุณค่ะ